ตำรวจนำตัวสองวัยรุ่นที่โชว์ลีลาการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แบบธรรมดาโลกไม่จำที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเยาวชนอายุเพียง สิบสอง ปีและ สิบห้า ปีมาทำการสอบสวนพร้อมทั้งตั้งข้อหาขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียวหลังคนซ้อนท้ายโชว์สเต็ปลีลาการลากเท้าสลับไปมากับพื้นถนนขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่โดยที่วัยรุ่นทั้งสองคนรับสารภาพว่าเลียนแบบมาจากหนังฝรั่ง ความคืบหน้าจากกรณีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับได้โพสต์ข้อความพร้อมทั้งคลิปวิดีโอวัยรุ่นที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รายหนึ่งที่คึกคะนองโชว์สเต็ปลีลาการลากเท้าสลับไปมากับพื้นถนนในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ราวกับเป็นการโชว์ลีลาการเต้นอย่างประมาทหวาดเสียวพร้อมกับมีข้อความว่ารองเท้าดีลีลาเด็ดถ้าพลาดคงเข็ดไปนานแต่นี่ยังไม่พลาดห้าห้าห้าในอำเภอเขาค้อและถูกแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆพร้อมทั้งถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาอาทิเทพเจ้าเขาอากินะยังต้องสยบเมื่อมาพบกับแว้นเขาค้อห้าห้าห้ารองเท้าหลุดละมึงเอ้ยแดงเถือกไอซ์สเก็ตห้าห้าห้าคุณตำรวจไม่ถูกใจสิ่งนี้ใบสั่งจะตามไปถึงบ้านพรุ่งนี้เตรียมบอกรู้เท่าไม่ถึงการเจอหินไปทีสะดุ้งแน่มีคนเคยกล่าวว่ามึงถ้าหลุดตกมานะกูจะซ้ำเลยละนั่งรถธรรมดาโลกไม่จำซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์และถูกถ่ายไว้โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวอำเภอเขาค้อเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาล่าสุดพันตำรวจเอกสรยุทธ์แผงปัญญาผู้กำกับการโรงพักเขาค้อสั่งการให้ชุดสืบสวนโรงพักเขาค้อทำการสืบสวนติดตามจนทราบว่าผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และซ้อนท้ายรถคันดังกล่าวนั้นเป็นเด็กชายวัย สิบสอง ปีและเด็กชายวัย สิบห้า ปีเป็นผู้ซ้อนท้ายส่วนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีดำแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาสองเก้าห้าเจ็ดเพชรบูรณ์เป็นรถของนายคำพาเขตนิมิตอายุ เจ็ดสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ หก ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาและเป็นผู้ปกครองของเด็กชายทั้งสองจึงได้นำตัวเด็กชายทั้งสองพร้อมทั้งรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุและนายคำพาเจ้าของรถมาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายซึ่งจากการสอบสวนเด็กชายผู้ขับขี่และเด็กชายที่ซ้อนท้ายรวมถึงนายคำพาเจ้าของรถยอมรับสารภาพว่าภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเป็นเด็กชายทั้งสองจริงโดยการโชว์สเต็ปลีลาการลากเท้าสลับไปมากับพื้นถนนในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ซึ่งลอกเลียนแบบมาจากหนังฝรั่งและยอมรับว่าขับขี่รถประมาทหวาดเสียวตามที่ปรากฏในคลิปจริง ซึ่งเกิดจากความคึกคะนอง จึงตั้งข้อหาขับขี่รถโดยประมาท หรือน่าหวาดเสียวอันอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สี่ แต่เนื่องจากผู้กระทำความผิดทั้งสองยังเป็นเยาวชน จึงได้ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ขับขี่รถในลักษณะดังกล่าวนี้อีก ซึ่งเด็กทั้งสองคนรับสารภาพ พร้อมทั้งรับปากว่าจะไม่ขับขี่รถในลักษณะดังกล่าวนี้อีกต่อไป สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด